แล้ว 66.7 นะครับอันนี้ก็คือน้ำหนักที่เราคำนวณได้ครับเมื่อเราได้ตัวน้ำหนักแล้วนะครับเอาขยายใหญ่นิดนึงนะครับ เมื่อเราได้น้ำหนักแล้วเราก็มา recode ตัวแปรครับ recode ตัวแปร ก็ไปที่ตรงไหนครับเราจะ recode นะครับตัวอาหารที่ชอบรับประทานนะครับถ่วงน้ำหนักให้ได้นะครับ 50 ต่อกลุ่มกับ 100 ต่อกลุ่มนะครับแล้วก็ไปที่ transform นะครับ ตัวแปร food นะครับ recode into different variable นะครับ เอาตัวแปร food เข้ามาครับ food อยู่ไหนนี่ครับนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตั้งชื่อตัวแปรใหม่เป็นนะครับ W50 นะครับ เนื่องจากว่าตัวชื่อตัวแปรเนี่ยไม่สามารถใช้ตัวเลขก่อนได้แล้วเราต้องเอาตัวอักษรขึ้นก่อนนะครับ ก็คือ W50 นะครับ เป็นการถ่วงน้ำหนักนะครับ จากนั้นก็ไปค่าเก่าค่าใหม่ครับ old and new value ครับ พวกนี้เอาออกก่อนนะครับทีนี้นะครับเราก็มา recode ครับรหัสหนึ่งครับ รหัสหนึ่งก็คือคนที่ชอบทานพวกแป้งน้ำตาลนะครับ ให้มีค่าเท่ากับ 3.33 ครับแล้วก็ add เข้าไปนะครับ ตัวที่2นะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือชอบทานผักและผลไม้นะครับก็มีรหัสเป็น 1.11 ครับ add เข้าไป ตัวที่ 3 นั้นนะครับ คืออะไรเอ่ยนะครับ ชอบทานพวกโปรตีนและไขมันนะครับหรือกลุ่มที่ชอบทานพวกอะไรนะ หมูกระทะนะ ชาบูหมูกระทะนะครับตัวนี้นะครับรหัสเป็น 3 นะครับตัวรหัสใหม่คืออะไรครับ1.19 ครับก็ add เข้าไปนะครับ จะเห็นว่าเรานะกำหนดรหัสน้ำหนักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ 3.33 1.11 1.19 นะครับ ก็ตอบ continue ครับแล้วก็ตอบโอเคครับเราได้น้ำหนักตัวแปรเป็น 50 แล้ว ทีนี้ทำอีกตัวหนึ่งครับrecode into different นะครับ แล้วก็เป็น 100 ครับถ่วงน้ำหนัก100หนึ่งนะครับ แล้วกด change ครับ old and new value นะครับตัวนี้นะครับ ค่าน้ำหนักเดิมเป็น 3.33 ตัวนี้ก็จะเป็น 6.67 ครับ แล้วก็กด change ครับ ตัวถัดมา 2 นะครับ 2 น้ำหนักเป็นจุด22 ครับ 2.22 ครับ ก็กด change ครับ 3 น้ำหนักเป็นนะครับ 2.38 นะครับ แล้วก็กด change นะครับ ดังนั้นนะครับ 1 นะครับ จะมีโค้ดเป็น 6.67 2 มีโค้ดเป็น 2.22 3 มีโค้ดเป็น 2.38 นะครับ อันนี้จบแล้วนะครับแล้วก็ continue แล้วก็ตอบโอเคครับ เราก็จะได้ตัวแปรนะครับ น้ำหนักนะครับ 50 กับ 100 นะครับ เรียบร้อย ทีนี้นะครับ เราก็พร้อมที่จะวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เราวิเคราะห์ครั้งแรกโดยใช้ข้อมูลที่มีอยู่ก็คือ 102 วิเคราะห์แล้วนะครับ ตัวแปรอาหารที่ชอบรับประทานไม่ sig นะครับ แล้วก็ ลองถ่วงน้ำหนักดู เนื่องจากว่าตัวแปรเรื่องอาหารนั้นนะความถี่ของกลุ่มตัวอย่างนั้นไม่ได้สัดส่วนกันนะครับ เราก็ถ่วงน้ำหนักไปที่ Data ครับ เลือก Weight Case ครับนะฮะนะ Data แล้วก็ Weight Case อยู่ด้านล่างครับ Weight Case ตัวนี้นะครับ เราก็มาเลือกตัวแปรน้ำหนักครับที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ Weight Case by นะครับ5 50W นะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่ามุมด้านล่างสุดเนี่ยจะมีคำว่า weight on นะครับ weight case on นะครับ หรือเราจะดูความถี่ก็ได้ครับเราดูความถี่ใหม่ descriptive แล้วก็เลือก frequency ครับ เป็นอะไรครับ เดี๋ยวนะ reset ก่อนนะครับ เอาเป็นนะครับ อาหารที่ชอบรับประทานครับ เราตอบโอเคนะครับ เราจะเห็นว่านะครับเราได้ขนาดตัวอย่าง 50 50 50 แล้วนะครับ50 50 แล้ว ทีนี้เราก็วิเคราะห์ regression ดูครับ ไปที่ regression เลือก linear นะครับ ตัวแปรน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็คือคงเดิมครับเราไม่เปลี่ยนตอบโอเคครับ เพราะว่าเราถ่วงน้ำหนักแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่า p value ของอาหารที่ชอบรับประทานเนี่ยมัน drop ลงนะครับ จากเดิมคือเท่าไหร่ครับ 2.27 นะครับจุด271จุด07นะครับ จากจุด271เหลือจุด08นะครับจุด07เหลือจุด06นะครับ ดังนั้นตัวนี้ถ้าแปลผลนะครับที่ความเชื่อมั่น 90%นะครับ2ตัวแปรนี้ก็ sig นะครับ สองตัวแปรนี้ก็ sig นะครับ ก็คือนะครับมีนัยสำคัญ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากจะลองเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกครับ เพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกก็คือ weight case เข้าไปอีกนะครับเราไม่ใช้ 10 50 นะครับ เราจะ weight case ไปที่ 100 นะครับ จากนั้นก็ run regression อีกรอบนึงครับ เราจะเห็นว่านะครับ ตัวแปรเรา significant ละนะครับ เราได้ p value น้อยกว่าจุด05 นะครับ p value ของคาร์โบได้จุด014 p value ของผักและผลไม้ได้จุด007 นะครับ ดังนั้นตัวแปรของเรา significant แล้ว แม้ว่า r square เราจะ drop ลงนิดนึงจากจุด64เหลือจุด61 นะครับ ผมมองว่า 60%ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ แต่เราสามารถที่จะแปลผลตัวแปรให้ sig ได้ทุกตัวนะครับ มันก็น่าจะดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือการนะครับ ใช้ตัว regression นะครับ วิเคราะห์ เราสามารถที่จะถ่วงน้ำหนักตัวแปรได้นะครับ ทีนี้นะครับ นอกจาก regression แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะอาจจะวิเคราะห์จากสมการทำนายก็ได้นะครับ สมการทำนายที่เป็นนะครับ โอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ทีนี้นะครับการทำนายโอกาสความน่าจะเป็นนั้นนะครับ จะต้องมี 2 กลุ่มครับ ตัวแปรจะต้องเป็นตัวแปรกลุ่มที่มี 2 ค่า 2 รหัสนะครับ เราก็อาจจะใช้นะครับ ตัวแปรความรู้สึกก็ได้ครับ รู้สึกว่าอ้วนกับไม่อ้วนนะครับ ตัวแปรความรู้สึกอ้วนกับไม่อ้วนนะครับ เราก็มาดู อันนี้ผมขอ นะครับ เอาการถ่วงน้ำหนักออกก่อนนะครับ ไม่ weight case ละนะครับ ผมก็จะเอาตัวแปรถ่วงน้ำหนักออกก่อนนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวอะไรครับ ตัวแปรกลุ่มนะครับที่เป็นอะไรครับ เป็นความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองก็คือ shape ครับ นะครับ เราจะเห็นว่า shape นั้นนะครับ shape นั้นนะครับจะมีนะครับ12 29 61 นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราเอาอ้วนกับไม่อ้วนเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ 60 กับ 40 นะครับ 60 กับ 40 ก็พอได้ครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เราก็ recode นะครับ transform นะครับ recode into different variable นะครับ ก็คือเอาตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เอา shape เข้ามานะครับ กำหนดให้เป็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น shape นะครับ shape นะครับ fat นะครับ shape fat นะครับ ก็ change ครับคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ้วนนะครับ ทีนี้พวกนี้เอาออกก่อนครับเดี๋ยวจะงงนะครับ อ้วนนะครับ คนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองอ้วนมีรหัสเป็น 3 นะครับ ค่าใหม่จะเป็น 1 ครับ ตัวนี้จะต้องเป็น 0 กับ 1 ครับ อื่นๆเป็น 0 ครับ อื่นๆเป็น 0 นะครับ แล้วก็ดึงเข้ามา แล้วก็ตอบโอเคครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ เราจะได้ตัวแปรใหม่ก็คือตัวแปรความรู้สึกที่ตนเองอ้วนนะครับ ตัวนี้นะครับทำนายความรู้สึกตนเองอ้วนนะครับเราก็อาจจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวทำนาย เราก็ไปที่ analyze นะครับ เลือก regression เลือกนะครับ binary logistic นะครับ เลือกอะไรเอ่ยนะครับ ตัวแปรตามก็คือนะครับ ตัว shape ที่รู้สึกตนเองอ้วนนะครับ แล้วก็ตัวแปรตามของเราก็คือ male นะครับ แล้วก็น้ำหนักครับ แล้วอะไรอีกเอ่ยนะครับ เอาส่วนสูงด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะได้แล้วนะครับแล้วก็ตอบโอเคครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ Logistic Regression นะครับ การวิเคราะห์ Logistic Regression นั้นนะครับ เราจะดูตรงไหนเอ่ยนะครับ เราจะดูตัว ครับผม เอ๊ะ ผมปิดไมค์เหรอครับ ครับผม ไม่ได้ปิดนะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ โอเคครับ <laughs> ได้ยินเสียงไหมครับ โอเคครับครับผมเสียงหายไปนานหรือยังครับ โอเคครับ <laughs> ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ ความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองนะครับที่เป็น อ้วนนะครับแล้วก็มาดูนะครับผลดูนะครับ ทีนี้นะครับผลตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัว logistic regression นะครับก็คือทำนายโอกาสความน่าจะเป็นที่อ้วนนะครับรู้สึกว่าตนเองอ้วนนะครับซึ่งก็ significant นะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าตัวแปรเพศนั้นมีค่า odds ratio นั้นนะครับ มองเห็นไหมครับ ครับผม ทีนี้นะครับในตัว ข้อมูลนะครับเราก็จะเห็นว่า ในการวิเคราะห์ตัวโลจิสติกนั้นนะครับตัวแปรที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับเป็นตัวแปรหุ่นก็คือเพศชายเพศหญิง นะครับน้ำหนักตัวเป็นค่าต่อเนื่องส่วนสูงเป็นค่าต่อเนื่องดังนั้นเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรับเป็นตัวแปรกลุ่มเหมือนกับเมื่อกี้นะครับเนื่องจากว่าตัวแปรที่เราใช้ตัวแปรกลุ่มก็เป็นตัวแปรหุ่น ตัวแปรที่เหลือ2ตัวเป็นตัวแปรค่าต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับทีนี้การแปลผลเราจะใช้ตัว Explorer ของ B เป็นการแปลผลนะครับหรือ odds ratio โดยที่ตัวนี้นะครับน้ำหนักนะครับเราจะเห็นว่าน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น1กิโลกรัมนะครับความรู้สึกที่ ต่อตนเองที่มีรูปร่างอ้วนก็จะเพิ่มขึ้น 1.6 เท่านะครับ ส่วนสูงนั้นจะต้องเอาจุด7ตัวนี้ไปลบ1ครับ จุด70ตัวนี้ไปลบ1ก็ประมาณสัก 29% นะครับเอาจุด70ไปลบ1ก็เหลือจุด29นะครับหรือ 29% ก็หมายความว่าคนที่มีความสูงเพิ่มขึ้น1เซนติเมตรจะมีความรู้สึกว่าตนมีรูปร่างอ้วนนะครับ ลดลงนะครับ 29% นะครับแต่ทีนี้จะเห็นว่าตัวแปร เพศนั้นนะครับมีค่า Explorer ของ B จุด002ครับโอ้โหแปลผลนี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแปลผลยากผมแนะนำว่าให้ กลับรหัสครับกลับรหัสก็คือเป็นตัวแปร female ครับ เราก็มาที่ transform เลือกนะครับ recode into different variable นะครับเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับเอา male เข้ามานะครับแล้วเปลี่ยนเป็นตัวแปร female ครับ female นะครับ ตัวแปร female ตัวนี้นะครับแล้วก็กด change ครับ นะครับแล้วก็มากำหนดค่าครับ อันนี้เอาออกก่อนนะครับ เดิมนะครับผู้ชายเป็น 1 นะครับ เดิมผู้ชายเป็น 1 ตัวนี้ตัวใหม่ก็ต้องเป็น 0 นะครับ เดิมผู้หญิงเป็น 0 ตัวใหม่ของผู้หญิงก็เป็น 1 ครับ ก็คือกลับรหัสนะครับ ตอบโอเคนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เราก็จะได้ตัวแปร female นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนตัวทศนิยมเป็น 0 ก่อนนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ โอเคครับ ถ้าเราเอามาข้อมูลมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ มันก็คือตัวแปรเดียวกันนะเพียงแต่กลับรหัสครับ ก็คือ male นะครับ ผู้ชายเป็น 1 นะครับ พอ female ผู้ชายก็เป็น 0 นะครับก็คือตัวแปรเดียวกันเพียงแต่กลับรหัสนะครับทีนี้เราก็มาวิเคราะห์โลจิสติกได้ครับ ก็ไปที่ regression นะ binary logistic นะครับ จากนั้นนะครับเราเอาตัวแปรเพศออกนะครับ เพศชายออก male นะครับ เราเอา female เข้ามาแทนนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ตอบโอเคครับ เราจะเห็นว่านะครับ ตัวแปรก็ยัง sig เหมือนเดิม แต่ว่าค่าสัมประสิทธิ์หรือ explorer นะครับของ B นะครับเอาหรือ odd ratio ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น 478 เท่านะครับ หรือแปลผลมันจะง่ายขึ้นนะครับ ผู้หญิงเทียบกับผู้ชาย ผู้หญิงจะมีความรู้สึกว่าตนเองมีรูปร่างอ้วนนะครับ มากกว่านะครับก็คือ 478 เท่านะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าผู้หญิงมีความรู้สึกว่าตนเองมีรูปร่างอ้วนได้ง่ายกว่าผู้ชายเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือการนะครับเปลี่ยนข้อมูลนะครับ recode ของตัวแปรนะครับ ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์นะครับบางทีเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะวิเคราะห์ตัว นะครับ อิทธิพลเส้นทางนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับตัวอย่างของการวิเคราะห์อิทธิพลเส้นทางผมก็จะเปิดไว้ครึ่งหน้าอย่างนี้นะครับโอเคครับ นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เวลาเราวิเคราะห์นะครับ เราอาจจะวิเคราะห์แบบดั้งเดิมก็คือใช้ regression นะครับ วิเคราะห์ก่อนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มีลูกศรจากเพศชายไปส่วนสูงนะครับ แล้วก็ไปที่นะครับ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์อิทธิพลเส้นทางนะครับ ไปที่ regression นะครับ เลือก linear ครับ เราเอา ตัวนี้ออกก่อนนะครับ เป็น reset นะครับ ตัวแปรตามเป็นส่วนสูงครับ ตัวแปร อิสระเป็นเพศชายนะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ อันนี้เราก็ได้นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตารางนี้ 10.256 นะครับ 10.256 ตัวแปร sig โมเดล sig นะครับ จากนั้นนะครับเรา run อีกครั้งหนึ่งครับ ตัวแปรตามเป็นน้ำหนัก ตัวแปรอิสระเป็นส่วนสูงและก็เพศชายนะครับ แล้วก็ไปที่ analyze เลือก regression นะครับ แล้วก็เลือก linear นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแปรตามเราเปลี่ยนแล้วจากส่วนสูงกลายเป็นน้ำหนักครับ แล้วก็ตัวแปรอิสระก็เปลี่ยนครับ เป็นอะไรครับ เป็นส่วนสูงกับเพศชายครับ ส่วนสูงนะครับ กับเพศชายนะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ เราก็จะได้นะครับตารางข้างล่างครับ ก็คืออะไรครับ ผู้ชายก็ได้ค่าสัมประสิทธิ์ 7.609 นะครับ 7.609 และส่วนสูงก็ได้ค่าสัมประสิทธิ์ 0.673 นะครับ ก็เท่ากันนะครับ ตัวแปร sig เหมือนกัน อันนี้นะครับเราก็เอาตัวเลขเนี่ยมาเขียนบนไดแกรมนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแบบเดิมนะครับนี่คือวิธีการแบบเดิม สิ่งที่เราทดสอบได้ก็คือนะครับทดสอบอิทธิพลเส้นตรงได้นะครับว่า sig ไม่ sig แต่อิทธิพลทางอ้อมนั้นนะครับเราจะไม่สามารถทดสอบได้ว่าอิทธิพลทางอ้อมนั้นมีนัยสำคัญทางสถิติหรือไม่ แต่เรารู้ว่าอิทธิพลทางอ้อมนั้นก็คือเอาค่าสัมประสิทธิ์ 10.2 คูณกับจุด6นะครับเราก็จะได้อิทธิพลทางอ้อมนะครับอันนี้ในกรณีที่เป็น อะไรครับ ในกรณีที่เป็นการวิเคราะห์ path analysis แบบ multiple regression นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะวิเคราะห์นะครับแบบ simple regression ล่ะนะครับในการวิเคราะห์ไอตัว SEM นะครับก็คืออิทธิพลเส้นทางโดยใช้ SEM นะครับตัวโปรแกรม SPSS นะครับจะต้องติดตั้ง AMOS ขึ้นมาก่อนนะครับถ้าท่านติดตั้ง SPSS แล้วนะครับแล้วยังไม่ติดตั้ง AMOS นะครับจะไม่มีนะครับเมนูอยู่ด้านล่างนะครับเราไปที่ Analyze นะครับ แล้วเราเลือกมานะครับ ตรงท้ายสุดนะครับจะเป็น IBM SPSS AMOS ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเป็นโปรแกรมที่ IBM SPSS AMOS นะครับตัวนี้นะครับ SPSS ไปซื้อโปรแกรม AMOS เข้ามาติดตั้งเพิ่มนะครับ AMOS เป็นโปรแกรมที่ใช้วิเคราะห์ SEM นะครับ ดังนั้นนะครับก็ถ้าเราต้องการวิเคราะห์สถิติที่ Advanced ขึ้น เราก็ต้อง add ตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะเป็น SEM นะครับการวิเคราะห์ SEM นั้นนะครับก็จะเป็นสถิติที่ Advanced มากกว่าการใช้ Multiple Regression นะครับด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะครับเรามาดูตัวอะไรครับ ตัวการวิเคราะห์ครับตัวอิทธิพลเส้นทางของ SEM นะครับก่อนอื่นเรามาดึงตัวแปรมาก่อนนะครับตัวข้อมูลนั้นนะครับเราก็จะมีตัวแปรขึ้นมานะครับเราก็หยิบมาวางนะครับโดยดึงตัวแปรมาจากตรงนี้นะครับ list variable in data set นะครับตัว list variable in data set นั้นเราก็จะมีตัวแปรน้ำหนักนะครับ แล้วก็ส่วนสูงนะครับ แล้วก็ตัวแปรเพศครับเพศนะครับทีนี้นะครับตัวข้อมูลมันอาจจะนะครับ เล็กไปนิดหนึ่งนะครับ เราก็อาจจะจัดนิดหนึ่งครับเลือกตัวนี้นะครับ ลากคุณสมบัติกำหนดความสูงความกว้างนะครับ ให้เท่ากันนะครับจำนวนตัวนี้จะได้เท่ากันนะครับจากนั้นนะครับอาจจะกำหนดตัว ระดับนะครับให้มันเท่ากันก็คือ y coordinate นะครับ ส่วนตัว x เนี่ยนะครับ เราอาจจะใช้รถนะครับ move ตัวส่วนสูงไป จากนั้นก็โยงความสัมพันธ์ครับ โยงความสัมพันธ์นะครับ อันนี้ก็คืออิทธิพลเส้นทางครับ ถ้าโยงไม่สวยเราก็ใช้ touch up นะครับแต่งนะครับ ทีนี้นะครับในแต่ละตัวแปรเนี่ยนะครับ มันก็จะมีบทบาทของมัน ตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยภายนอกนะครับ หรือ exogenous factor อันนี้เป็น endogenous factor นะครับ จะต้องมี error term อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น endogenous factor ก็เป็น error term อยู่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ error term ก็ต้องตั้งชื่อครับ เราไปที่ plugin แล้วก็ name unobserved นะครับอันนี้นะครับเราก็จะได้ตัวนะครับ path diagram แบบง่ายๆนะครับ เหมือนกับที่เรารันใน regression นั่นแหละนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำอะไรครับ ไปที่ analysis property นะครับ เลือกที่ output นะครับ เลือก standard กับ square multiple correlation นะครับ เราก็ ปิดหน้าต่างนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับบันทึกอันนี้ผมก็จะ บันทึกไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็น test นะครับ 0001 นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทดสอบนะครับว่ามันมีอิทธิพลทางอ้อมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติหรือไม่ เราต้องเลือกฟังก์ชันต่อไปนิดนึงครับ นะครับ เลือก indirect effect นะครับกับ direct total effect นะครับ มันจะมี direct effect อยู่แล้วนะครับ default ของโปรแกรมจะวิเคราะห์ direct effect ให้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือ indirect effect กับ total effect ครับ รวมไปถึงตัวนี้นะครับ เราสามารถทดสอบตัวแปร mediator ได้นะครับ ก็คือตัวส่วนสูงจะเป็นตัวแปรส่งผ่านของเพศกับน้ำหนักหรือไม่นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเลือกการทดสอบ indirect effect direct effect แล้ว เราอยากจะรู้ว่ามัน sig ไหม เราก็ต้องใช้ bootstrapping เข้ามาช่วยครับนะครับ bootstrapping เข้าช่วย ตัวนี้นะครับ perform bootstrapping ก็คือ การ bootstrapping ก็หมายความว่านะครับ โปรแกรมจะทำการสุ่มข้อมูลนะครับ โปรแกรมจะทำการสุ่มข้อมูล ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีอยู่1,000เคสครับ เราตัวอย่างนี้เรามีอยู่ประมาณ102เคสนะครับเขาก็จะสุ่มเป็นข้อมูลย่อยแล้วมา run สมการนี้นะครับ สุ่มเป็นข้อมูลย่อยแล้ว run สมการนี้อยู่ทั้งหมดนะครับ โดยปกติเนี่ย ข้อแนะนำเนี่ยก็คือ 800 ครั้งขึ้นไปนะครับ ผมให้ใช้1,000ครั้งเพราะว่าเราไม่ได้ run เองนะครับ โปรแกรม run ให้ ดังนั้น run 1,000 ครั้งก็ไม่เป็นไรครับ โปรแกรมจะ run ประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นก็มากำหนดช่วงความเชื่อมั่นนะครับ โดยปกติเราใช้ 95% นะครับ การประมาณค่าใช้ maximum likelihood แบบปกตินะครับ จากนั้นก็ปิดหน้าต่างนะครับ แล้วก็ save แล้วก็ run ครับ ตัวนี้นะครับเครื่องจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ปกติเนี่ยมันจะเร็วมาก แต่ว่าตัว bootstrapping จะช้าไปประมาณอยู่ 2-3 วินะครับเราก็จะได้ตัว output แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ output นะครับทีนี้นะครับเราจะรู้ว่า significant หรือไม่ เราก็ต้องดู output ตัว ViewText ครับตัว ViewText ตัวนี้นะครับจะให้ข้อมูลมานะครับบอกเราว่านะครับอิทธิพลเส้นทางนั้นมัน significant หรือไม่นะครับเราต้องมาที่ estimate นะครับเราจะได้ค่าสัมประสิทธิ์เหมือนกันเป๊ะกับ regression เมื่อกี้นะครับตัวนี้นะครับนะครับเราจะได้เห็นว่าตัวนี้นะครับเท่ากันเป๊ะเลย แล้วก็ standard error ของเราจะต่ำกว่านะครับเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูกับ output ของ multiple regression นะครับ output ของ multiple regression คือตัวนี้นะครับ ผมบีบให้เล็กลงหน่อยนะครับโอเคนะครับ จากนั้นเอาของนะครับ Amos มานะครับที่เป็น text นะครับตัวนี้นะครับ ที่เราเห็นนะครับในตารางซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือคือตัวนี้นะครับก็คือการวิเคราะห์ด้วย multiple regression นะครับขวาเดี๋ยวนะขวามือ <laughs> โทษทีขวามือจะเป็นของ SEM นะครับ ก็คือ Amos นะครับ เราจะเห็นว่าค่าสัมประสิทธิ์นั้นเราได้เท่ากันนะครับเราได้เท่ากัน ค่าสัมประสิทธิ์ได้เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือ 10.256 นะครับแล้วก็ 6.37 นะครับ จุด637 นะครับ แล้วก็จุด7 7.609 นะครับ แต่ว่า standard error ของเราได้น้อยกว่านะครับ เห็นไหมนะครับ ใน Amos จะได้น้อยกว่านะครับแล้วก็ดูข้างบนด้วยนะครับ เห็นไหม1.246 อันนี้ 1.240 นะครับ standard error น้อยกว่านะครับ standard error น้อยกว่า ดังนั้นนะครับ เมื่อตัวประมาณค่าเท่ากัน standard error น้อยกว่านะครับ ค่า t ของ SEM ก็เลยสูงกว่านะครับ แล้วก็ sig ได้ง่ายกว่า แล้วก็แม่นยำกว่านะครับ อันนี้ก็คือการประมาณค่าตัวสัมประสิทธิ์นะครับ หรือค่าอิทธิพลนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ ตัวนี้ยังไม่บอกเราว่าอิทธิพลทางอ้อมนั้นมัน significant หรือมีอิทธิพลเท่าไหร่นะครับ เราต้องมาดูตัวนี้ครับนะครับ อันนี้ก็คือ total effect ครับนะครับ total effect อันนี้ indirect direct effect ส่วนตัวนี้เรียกว่า indirect effect ครับindirect effect ก็มี 6.535 นะครับอันนี้ก็เป็นค่า standard อันนี้เป็นค่า unstandard นะครับ ทีนี้อยากจะรู้ว่า sig ไม่ sig นะครับ เราก็ต้องนะครับมาดูข้างล่างด้วยนะครับดูที่ตัวอะไรครับ ตัว indirect effect ครับจากนั้นนะครับเรามาเลือกนะครับ เมื่อเราเลือก indirect effect ตัวนี้นะครับตัว bootstrapping นะครับ confidence interval ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ตัวที่เราดูคือตัวนี้ครับ indirect effect นะครับ two tail sig นะครับ two tail sig ก็คือ significant หรือไม่นะครับ p value น้อยกว่าจุด05 ก็คือ sig ครับ หมายความว่าอิทธิพลทางอ้อมนี้มีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ อิทธิพลทางอ้อมนี้มีนัยสำคัญทางสถิติที่ sig ที่จุด05นะครับ ที่จุด05นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีความหมายอีกอย่างหนึ่งว่าตัวแปรส่วนสูงครับ ตัวแปรส่วนสูงเดี๋ยวครับ เราไปเปิดไดแกรมกัน ตัวแปรส่วนสูงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น mediator ของเพศและน้ำหนักครับ นะครับอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติด้วยนะครับ ตัวแปรส่วนสูงเป็น mediator ของนะครับเพศกับน้ำหนักอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ดังนั้นนะครับการใช้สถิติแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะบอกเราว่านะครับแปลผลยังไงนะครับ